บ้านปลายเนิน คลองเตย วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2460 กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพ เรื่อง เครื่องโต๊ะตอนท้ายซึ่งทรงปรุงใหม่ ประทานมาตรวจนั้นได้รับแล้ว จะได้ตรวจจดบันทึกความเห็นมาถวายวันน่า เกล้ากระหม่อมฉันมีความผิดเสียอย่างหนึ่งแล้ว คือ ในตอนที่ตรวจถวายมาก่อน ในคำฉันท์จุดเทียนไชย บาทที่ไหว้พระสงฆ์มีคำว่า เนาว์ สระเอ นอหนู สระอา วอแหวน การันต์ เกล้ากระหม่อมขีดฆ่าตัววอแหวนการันต์ออกเสีย ด้วยเข้าใจว่า เกินไป แต่ภายหลังได้มาเหนหนังสือเขมรเค้าเขียน โนว สระโอ นอหนู วอแหวน รู้สึกตัวทันทีว่าเขลา แก้ผิดไปเสียแล้ว ได้โปรดมีรับสั่งให้กลับเอาตัววอแหวนการันต์ใส่ลงอย่างเดิมด้วย ถ้าหากว่ายังแก้ทัน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ